อัปเดตข่าววันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับ วันนี้มีข่าวในฝั่งของ Exchange บ้านเรานะครับ ที่มีการประกาศระงับการถอนเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ในฝั่งของยูเครนเนาะที่ประกาศที่จะหยุดการชำระหนี้ให้กับทางฝั่งของสหรัฐนะครับ รวมถึง Bitcoin นะที่มีการพุ่งไปแตะ สองหมื่นสี่พัน เหรียญนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ มีอะไรกันบ้างในคลิปนี้เรามาดูกันครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟลองทุนนะครับ ก่อนอื่นอยากจะขอเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนนิดนึงนะครับ จะได้เป็นแรงใจให้กับทีมงานของเรา และตอนนี้นะครับเรามีฟังก์ชันของ Supporter แล้วก็ลองทุน Exclusive นะครับ เพื่อนๆที่อยากสนับสนุนเราและดูรายละเอียดความรู้เกี่ยวกับเทคนิคทางด้านคริปโตเคอเรนซีเพิ่มเติม สามารถดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ และก่อนที่เริ่มที่ข่าวแรกนะครับ ผมอยากจะอัปเดตตลาดภาพรวมเมื่อวานนี้นะครับให้กับเพื่อนๆดูนิดนึงนะในฝั่งของ Bitcoin แล้วก็ฝั่งของตลาด Traditional Market นะครับของ Bitcoin เนี่ยเมื่อวานมีการดีตัวขึ้นไปแตะประมาณ สองหมื่นสี่พัน นะครับทะลุขึ้นไปนะครับยืนได้สักประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนะแล้วก็มีการเบรกตัวกลับลงมานะครับก็เมื่อวานที่ขึ้นไปแตะเนี่ยครับประมาณ สองหมื่นสี่พันสองร้อย นะครับแล้วก็มีการย่อลงมานะครับเป็น correction ตอนนี้ต้องรอดูว่าแถวนี้จะเอาอยู่ไหมนะสำหรับตัวแนวรับของ Bitcoin นะครับที่ถ้าเกิดดูในภาพของหนึ่งชั่วโมงนะครับอยู่แถวประมาณ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับถ้าเกิดหลุดลงมาเนี่ยอาการน่าจะไม่ค่อยดีนะนะครับแล้วก็วันนี้มีข่าวในเรื่องของ Tesla ด้วยนะที่มีการขาย Bitcoin ออกมานะครับก็ต้องรอดูว่าส่งผลกับตัวเจ้าตลาดเยอะขนาดไหนนะครับคราวนี้ในฝั่งของตลาดดาวโจนส์นะครับเมื่อวานก็ยังทรงๆอยู่นะไม่ได้มีการปรับตัวขึ้นลงเยอะเท่าไหร่นะครับก็มีการบวกขึ้นมานิดหน่อยนะครับแล้วก็ในฝั่งของ NASDAQ เนี่ยก็บวกขึ้นมาประมาณเปอร์เซ็นต์นิดๆเลยนะก็มีการปรับตัวที่รุนแรงกว่านะครับในฝั่งของตลาดดาวโจนส์นะครับในฝั่งน้ำมันเนี่ยก็มีการดีดตัวกลับขึ้นมาเนาะแต่ก็ ยังทำการหลุดนะครับเบรกตัวแถวโซนราคาประมาณหนึ่งร้อยลงไปนะครับแล้วก็ในฝั่งของทองคำเนี่ย ดูน่าเป็นห่วงมากๆเลยนะครับสำหรับทองคำถ้าเราดูในภาพ week เนี่ยภาพ week เนี่ยทองคำมีการ ปรับตัวหลุดตัวแนวรับนะที่เราวางไว้นะครับที่เป็น trend line นะครับแล้วก็ตอนนี้จ่อที่จะเบรกแถวประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เจ็ดสิบห้า นะครับก็ไม่รู้ว่าจะหลุดลงมาหรือเปล่านะครับอาจจะมีข่าวบางอย่างที่ทำให้ตัวทองคำเนี่ยมัน trigger แล้วมันหลุดลงมาได้นะครับซึ่งในฝั่งของตลาดพวก traditional market หรือว่าตลาดพวก ทรัพย์สินต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์หรือว่าฝั่ง Bitcoin เนี่ยก็เริ่มกลับตัวละนั่นก็อาจจะส่งผลร้ายให้กับทางฝั่งของทองคำนะครับว่าเออมันจะมีการอาจจะมีการ drop ตัวแนวรับลงมาได้นะครับคราวนี้ในฝั่ง อี ที เอช นะครับ อี ที เอช เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวคริปโตเคอเรนซีนะครับที่มีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะในช่วง week นี้นะครับจากตัว bottom ที่มันขึ้นมาเนี่ยประมาณเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ละนะครับก็ถือว่า performance ดีกว่า Bitcoin นะครับถ้าเกิดเราไปดู อี ที เอช เทียบกับ Bitcoin นะ ว่าเป็นยังไงนะครับ เราก็จะเห็นกราฟเนาะว่าตัว อี ที เอช เนี่ยมีการปรับตัวพุ่งขึ้นมาเลยนะครับ เมื่อเทียบกับ Bitcoin นะครับ มันก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ตัว low เก่าของเขานะ ขึ้นมาแถวประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ ก็สำหรับคนที่เทรดเทียบกันเนี่ย ตอนนี้ อี ที เอช ก็แข็งแรงกว่านะครับ strong กว่านะฮะ โอเค คราวนี้มาดูกันในฝั่งของ ดี เอ็กซ์ วาย กันบ้างว่าตัวเงินดอลลาร์เนี่ยเป็นยังไงนะครับ มันก็ drop ตามสภาพนะ เพราะว่าทางฝั่งของตลาด traditional market หรือว่าทางฝั่งของดาวโจนส์ คริปโตเคอเรนซีเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาเนาะ เงินก็น่าจะ flow จากตัวดอลลาร์ออกมานะครับ ระดับหนึ่งนะฮะ คราวนี้ ตัวค่าเงินบาทเนี่ยมันก็จ่อที่จะ เบรกขึ้นต่อนะครับ ไปที่ตัวแถว แนวต้านที่เราเคยวางไว้นะ ตรงนี้ถ้าเกิดมันหลุดแถวนี้มานะครับ แล้วก็ภาพมันเนี่ยค่อนข้าง strong เลย รวมไปถึง volume นะ ก็ strong มากๆนะ อาจจะมีโอกาสขึ้นไปแต่ประมาณ สี่สิบ ได้นะครับ จากที่ดูนะ ก็ต้องรอดูกันนะ คนที่ทำธุรกิจอยู่นะ ในฝั่งของ ส่งออกนำเข้านะครับ ก็พยายามวางแผนกันดีๆนะครับ น่าจะมีเอฟเฟกต์มีผลกระทบกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับคนที่นำเข้าสินค้าเข้ามานะครับ โอเค คราวนี้มาดูกันในฝั่งของข่าวแรกดีกว่า ที่เราจะมาคุยกันก็คือ ทางฝั่งยูเครนเนาะเขาได้ที่ มีการประกาศนะครับ ที่จะระงับการจ่ายนะครับ จ่ายหนี้นะครับ ที่เป็นลักษณะของดอลลาร์หรือว่าจ่ายกับทางฝั่งของสหรัฐนะ เพราะว่าตอนนี้ตัวสงครามที่มันเกิดขึ้นนะครับ ก็ยืดเยื้อเนาะ แล้วก็เขาบอกว่าเงินสด เขาแทบจะไม่เหลือละนะครับ เพราะฉะนั้น มีการที่จะแจ้งนะครับ ที่จะหยุดจ่ายก่อนนะครับ พักชำระหนี้เนาะ แล้วก็อาจจะมาผ่อนผันที่หลังอะไรเงี้ยนะครับ ตอนนี้ตัวยอดที่เขาประกาศไปก็ประมาณ สองหมื่น กว่าล้าน ดอลลาร์นะ ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะครับสำหรับการเหมือนคล้ายๆแบบพักพักชำระหนี้ในครั้งนี้นะครับสำหรับตัวยูเครนก็ต้องรอดูกันว่าสงครามมันจะยืดเยื้อไปขนาดไหนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรื่องการ support ของตัว อาวุธหรือว่าเรื่องเรื่อง fund ต่างๆมันก็มาจากทางฝั่งของยุโรปแล้วก็สหรัฐเยอะนะครับ โอเค คราวนี้มาดูกันในฝั่งของตัว ยู เอส เรื่องการขายบ้านกันบ้างนะว่าตอนนี้ ตัวยอดขายต่างๆเนี่ยมันปรับตัวลงนะครับ แล้วก็ทำ new low นะนะครับในรอบ สอง ปีเลยนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ที่ผ่านมานี้นะครับ ซึ่งตัวเปอร์เซ็นต์ที่มัน drop ลงมา มัน drop ลงมาเรื่อยๆเลยนะนะครับสำหรับยอดการขายบ้านที่สหรัฐนะครับ อันนี้ก็จะมี การส่งผลมาจากพวกเงินเฟ้อ แล้วก็การความกังวลเรื่อง recession ที่มันเกิดขึ้นนะ เพราะว่าคนเนี่ยอาจจะมีกำลังการซื้อเนี่ยที่น้อยลงนะครับ แล้วก็อาจจะไม่กล้าที่จะไปซื้ออสังหาในช่วงเวลานี้นะครับ ก็ต้องรอดูกันนะว่าสภาพเศรษฐกิจนะครับหลังจากนี้มันจะเป็นยังไง เพราะว่าตลาดมันก็เริ่มกลับมาแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะกลับจริงกลับหลอกนะครับอ่าโอเค คราวนี้มาดูกันในฝั่งของบ้านเรากันบ้างนะคริปโตเคอเรนซีบ้านเราว่าเมื่อวานเนี่ยมีข่าวที่ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่ Impact กับบ้านเราค่อนข้างเยอะเลยนะ ก็คือทาง Exchange นั่นหนึ่งนะครับในไทยเนาะเขามีการ เขาเรียกว่าหยุดนะครับการฝากถอนเงินนะครับเรื่องการเพิกถอนเงินออกมาจากตัว Exchange นะก็อันนี้เป็นปัญหาหนึ่งเลยนะครับในเรื่องสภาพคล่องที่หลายๆคนเนี่ยไม่สามารถถอนเงินออกมาได้นะครับแล้วก็เขาออกมาพูดนะว่าตอนนี้เขากำลังทำเรื่องการฟ้องนะครับทางฝั่งของเซลเซียสอยู่เพราะว่ามันมีเงินส่วนหนึ่งเนี่ยที่ไปอยู่ในฝั่งของเซลเซียสนะครับแล้วก็ไอตัวที่ เป็นเงินที่มันไปอยู่ในในในส่วนนั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตัว service ของ ZipUp นะครับ ZipUp เนี่ยก็จะมีในฝั่งของ บี ที ซี อี ที เอช นะครับและ ยู เอส ดี ที แล้วก็รวมไปถึงเหรียญอื่นๆด้วยนะครับก็เพื่อนๆที่มีการเทรดกันอยู่ในตัว Exchange เนี่ยก็อาจจะต้องรอดูประกาศเขานะว่าจะเป็นยังไงนะครับซึ่งคราวนี้ ทางฝั่งของกลตเนี่ยเขาก็ได้มีการแจ้งออกมานะว่าให้ทางผู้บริหารหรือว่าทางทีมของทางตัว Exchange นี้นะครับได้ออกมา ชี้แจงหน่อยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วเมื่อวานเนี่ยก็มีการไลฟ์เกิดขึ้นนะครับในการเรื่องการชี้แจงว่าเงินเนี่ยมันมีการไปตกค้างอยู่ที่นู่นนะแล้วก็เขาอาจจะมีการการทำฟ้องร้องนะครับเพื่อที่จะดึงเงินกลับมาให้นักลงทุนให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปดูไลฟ์นะครับแล้วก็วิดีโอที่เขามีการแจ้งข้อมูลตรงนี้ได้นะครับในตัว Facebook นะครับของทาง Zipmex เนาะโอเคคราวนี้มีข่าวที่ฮือฮานะแล้วก็ทำให้ตัว Bitcoin มีการปรับตัวลงต่อนะครับมีการย่อลงมาต่อนะเพราะว่าทางฝั่งของ Elon Musk เนี่ยมีการขายนะฮะตัว Tesla เนี่ยมีการขายตัว Bitcoin ออกมานะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากที่โฮไว้ทั้งหมดนะครับก็คือขายเกือบหมดนั่นเองเพราะอะไรเขาบอกว่าเนี่ย ต้องการเหมือนจะนำเงินตรงนี้นะไปเป็นเหมือนเงินสำรอง reserve เพิ่มเติมนะที่เป็นเงินดอลลาร์นะครับก็คือเปลี่ยนเป็นเงิน fiat นั่นเองขาย ยู บี ที ซี ออกมาแล้วก็เปลี่ยนเป็นเงิน fiat นะครับซึ่งปริมาณการขายทั้งหมดของเขาเนี่ยประมาณเกือบ เก้าร้อยสามสิบหก million นะครับถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามหมื่นสี่พัน ล้านบาทได้นะครับก็ต้องรอดูกันนะว่าทางอีลอน มัสก์เนี่ยจะมาพูดอะไรบ้างนะเพราะว่าเขาเนี่ยก็เคลมตัวเองว่าเขาเป็นเหมือน Bitcoiner นะคนที่โฮบิตคอยน์แล้วก็ถือบิตคอยน์นะครับ โอเคคราวนี้มาดูกันในเรื่องของการเทรดกันบ้างนะในฝั่งของตัว future นะว่าเมื่อวานเนี่ยมีการระเบิดของพอร์ตนะเยอะเหมือนกันนะครับประมาณ สามร้อยกว่า billion นะครับที่รวมๆเนี่ย ประมาณเกือบแสนคนเลยนะเทรดเดอร์กว่าแสนคนเนี่ยที่พอร์ตระเบิดนะครับส่วนใหญ่จะมาจากฝั่งของ บี ที ซี เนาะที่มีการ drop ลงมานะครับเมื่อวานก็จาก วี พี ที่ขึ้นไปประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะลงมาประมาณ ลบหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะหายประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ได้นะครับในตัวตลาดเมื่อวานนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับเนี่ยพอร์ตก็ คนที่พอร์ตแตกเนี่ยก็ทั้งฝั่ง long ฝั่ง short เนี่ยคู่กันเนี่ยนะครับเมื่อกี้ประมาณสามร้อยกว่าล้านใช่ไหมส่วนใหญ่อยู่ที่ เอฟ ที เอ็กซ์ นะครับโอเคและข่าวสุดท้ายนะครับที่เราจะมาคุยกันก็คือทางฝั่งของ Cointelegraph นะเขาออกมา predict นะครับเรื่องตัว Bitcoin นะที่ว่าน่าจะขึ้นไปแตะแถวประมาณแสนสองนะครับแสนสองหมื่นเหรียญนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม ได้นะครับซึ่งตรงนี้เทรดเดอร์ที่เขามีการพูดพูดพูดถึงตัวราคาตรงนี้เขาก็ predict ว่าราคาเนี่ยมีการปรับตัวลงมาจนถึง bottom แล้วนะครับแล้วก็ในภาพ day เนี่ยก็ดูเหมือนทรงที่จะสวยนะแต่เมื่อวานก็โดนตบลงมานะครับประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ได้นะครับแล้วก็เขาก็มีรูปให้เราดูด้วยนะว่าตัว การคาดการณ์ของเขาเนี่ยมันเกิดขึ้นนะอันนี้อันนี้จะเป็นตัวโซนราคา area นะครับที่มีการ drop ลงมานะครับก่อนหน้านี้แล้วก็เขาก็เลย predict นะหลังจากที่มันทำการเคลียร์ bottom ได้นะครับที่เขาบอกว่าเออจะขึ้นไปที่ประมาณแสนสองนะครับตรงนี้เขาก็จะมีตัวการคาดการณ์นะครับว่าตรงนี้การ drop ลงมาเนี่ยมันน่าจะเป็นจุดของ correction ทีหนึ่ง สองทีนะครับแล้วก็น่าจะมีการเบรกขึ้นไปซึ่ง target ตรงนี้นะครับในตัว primary นะครับสีน้ำเงินเนี่ยอยู่แถวประมาณแสนหนึ่งนะครับแสนหนึ่งจนถึงประมาณ สองแสนได้นะครับแต่ช่วงสีแดงเนี่ยน่าจะขึ้นมาแถวประมาณเกือบโห ห้าแสนเลยนะนะครับก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าเรื่องการคาดการณ์อันนี้นะครับมันจะถึงไหมนะครับเพราะว่าเนี้ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องเอ่อไม่ว่าจะเป็น exchange ต่างๆนะครับหรือว่าผลกระทบต่างๆในตัวเงินนะครับในต่างประเทศหรือว่ากองทุนเนี่ยที่มีการล่มสลายไปนะครับหลายๆอันเลยนะครับในโลกคริปโตก็ต้องรอดูกันว่าเฮ้ยจะไปได้ไหมนะครับหลังจากนี้นะครับวันนี้ก็มาแชร์ข่าวกับเพื่อนๆนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันครับ แล้วสรุปข่าวในวันนี้นะครับก็มีข่าวในเรื่องการระงับการถอนเงินนะของ Exchange บ้านเรานะครับอันหนึ่งเนาะเพื่อนก็ไปติดตามข้อมูลข่าวสารนะในตัว Facebook แล้วก็ในตัวเว็บไซต์ของเขาได้นะครับแล้วก็ในฝั่งของ Bitcoin นะที่มีการพิจิตว่าจะขึ้นไปแตะประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์เลยนะครับแล้วก็ฝั่งของ Tesla เนี่ยก็มีการขาย Bitcoin ออกไปละ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับของตัวบริษัทของเขานะครับและถ้าใครที่ชอบคลิปของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency และก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ